สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่พัทยานะคะ มางานมหกรรมพลุนานาชาตินะคะ ยังไม่ถึงที่เลยเนี่ย ให้ของกินเยอะมากเลยนะคะ
พี่เราอยู่ไหน
กระถินนำทางไปเลยเมื่อกี้เรานั่งตรงไหน
เดินตามมาค่ะ
<laughs> คนเยอะมากเลยนะคะ อันนี้จุดรอบที่สองละ โอ้ สวยมากเลยนะคะ ชึบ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  อันนั้นอันนั้นอันไหนอันไหนไม่ได้
อันนู้นน่ะไม่ใส่พริกกับมือพี่แนน
อันนั้นของฟ้าใส หุยตีลังกาหมดแล้ว
อันนี้
<laughs> นี่นะคะโอ้
มันมีพริก ปลาหมึกเหมือนกัน
ปลาหมึก อันนี้ก็ปลาหมึก
อุ้ยถ่ายรูปไม่ทัน
อันนี้หนวดมัน นะพาไปชมบรรยากาศนะ อันนี้ทีมงานที่เราอยู่ อ๋อ เขาจุดเป็นชุดๆนะคะนี่ชุดที่สองน่าจะจุดถึงประมาณสี่ทุ่มนะคะ
ไม่ต้องส่องไฟได้ไหม
ทางฝั่งนู้นก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะ ลดความสว่างมันจะสวยนะ โอ้
ต้ม
โอ้
โอ ยอดเลยครับ
จะได้ยินเสียงคลื่นนะคะนั่งนั่งข้างชายหาดเลยนะคะ
สวัสดีครับคุณเกง เป็นยังไงแต่คุณต้นหนาวไหม มหกรรมพลุนานาชาติ
นี่นะคะ บริเวณที่นั่งเนี่ยนั่งข้าง หาดเลยนะคะ
มาแล้วครับ โอ้สวยเลย ใกล้ๆครับ เรานั่งห่างระยะประมาณ กิโลนะครับ สวยครับสวยครับ ครับครับ โอ้ โอ้ขึ้นมาแล้วครับสวยครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้
โอ้โห โอ้
โอ้ต้ม
อือหือ
ต้ม
อือหือ
ใหญ่มากครับใหญ่มากงานใหญ่มากครับ โอ
โอ้
้
เสียงสตาร์ทเรือ
ต้ม โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้มาเลย
โว้
สวัสดีครับเชลาผมหนีจากจันทร์มาพัทยาแล้วนะเมื่อคืนอยู่จันทบุรี วันนี้หนีมาพัทยาก่อนมาดูงานพลุนานาชาติวันนี้วันสุดท้ายครับพลาดไม่ได้เลย พัทยาครับพัทยา งานจัดสองวันครับยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดเมื่อวานวันหนึ่งแล้ววันนี้อีกวันหนึ่ง
เอออันนี้บรรยากาศรอบข้างนะคะ
สุดท้ายครับวันนี้ ผู้สวยครับผู้สวยมาก ผู้สวยมากครับแต่คนเดินไม่ค่อยสวยเลย
<laughs>
นี่ครับ กล้องส่องไปสวยเลยครับเนี่ยกำลังถ่ายวิดีโอครับ สวยเลยครับนี่ครับ นี่มันลอย โอ้สวยเลย
โอ้นี่สวย
โอ้นี่เลยครับ งามงามงาม สวัสดีสี่พันคนดูนะครับตอนนี้
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเลย
ดูเยอะมาก
มันต้องค้างอยู่นานเนาะด้วย
โอ้นานมากเลยครับ สวัสดีสี่พันคนดูนะครับดูสิ สวัสดีสี่พันห้าพันคนดูนะ
โอ้โห
โอ้ สวยครับสวยสวยสวย
ทะเลมันสะท้อนกับน้ำทะเลนะคะ
โอ้
เราต้องถ่ายเราด้วย ไม่เห็นคนเลยอ่ะ มันมืดมากเลยอะค่ะ
โอ้โห ครับ ลองซื้อพลุ
โอ้อันนี้ใหญ่มากเลยอะ
นะครับ ไปประมาณห้าร้อยล้านนะครับรอซื้อพลุอย่างเดียว สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้หนึ่งหมื่นห้าพันคนนะครับ คนดูเพิ่มขึ้นนาทีละนาทีละห้าพันคนเรื่อยๆเลยครับ ตัวเล็กตัวเล็ก นี่หน่อย
<laughs>
แหมมันเต็มกล้องเลยนี่ โอ้สวยครับสวยสวย บึ้มบึ้มบึ้มครับโอ้ สวัสดีครับคุณชัยหล่อกิติภพ ฟ้าใสก็มาครับงานนี้ ไหนมาดูดินี่อย่าเพิ่งเอามาไม้นี่มาดูหน่อยยังไง เอามีผู้ไปไหนกันนะผู้ไปดาวอังคารโดดน้ำโอ้
อืมอันนี้สวย
สวยครับสวยนอนนอนนอน
โอ้อันนี้สวยมากเลย
โอ้เป็นมุกนะครับ
โอ
เป็นมุกรอบเลยครับผมรูปถุงยางอนามัยโอ้โหเป็นอย่างงาม
้ <laughs> นั่นคนมากเนี่ย
สวัสดีสองหมื่นคนครับโอ้ข้างบนเป็นรูปดาว จงใจจงใจ สวัสดีนะครับเหลืออะไรกินบ้างครับ
โอ้หมดแล้วค่ะ
จริงไหม
อ่า
ไปฝั่งนู้นเนี่ย โอ้โหสวยครับสวยสวย
จบยังชุดนี้ ชุดที่สอง
คืออะไรอ่ะ มันไม่ต้องราดหรอกมันเลอะว่ะ
อ่า
กินแม่ง กินแม่งดิ ราดมันเลอะ อ่าผู้ชุดที่สอง นี่อะไร ผ่านยังวะยังเขายังไม่เปิดไฟ วันนี้
นั่งข้างหาดกันเลยนะคะ
เมื่อคืนเขาแสดงถึงสี่ทุ่มนะครับวันนี้เขาจะแสดงแสดงถึงเจ็ดทุ่ม
พัทยาซิตี
อ่าเปิ้ดบอลแล้วจบไปครับผู้ชุดที่สองเดี๋ยวตามกันใหม่ติดตามได้สดนะครับ
กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดสั่นกระดิ่ง กดสั่น
กระดิ่ง
ไว้นะครับ
<laughs>
แล้วพบกันใหม่
อ๋อน้ำมากินหน่อยวะ
อีกสักครู่เดียว
สวยเนาะ
นี่ตอนฮะ
ไม่เนาะ
<laughs> มองไม่เห็นคนเลย มองไม่เห็นเราเลย มันมืดนะคะตรงนี้
พรุ่งนี้จะพาไปกิน
ก็ตอนนี้ชุดที่สองหมดแล้ว
ใครเคยกินกะลามะพร้าวบ้าง
เดี๋ยวจุด
กะลามะพร้าว
จุดต่อไปเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบายก่อนป้าสาย
จริงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปกินไก่ผัดกะลามะพร้าว
ไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย
กินน้ำด้วยอ่ะ
ตอนกลับบ้าน
หลุดเลยค่ะ
ออกจากที่พักไปก็